วันนี้มาหมอนวดนะครับ
โอ้ นอกจากเป็นนักเต้นแล้วก็เป็นหมอนวด
นวดผ่อนคลายมากเลย
นวดผ่อนคลาย
โอ้คอด้วยแม่หมอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ
แม่หม้อเอาไอติมกี่แท่งดีคะแม่หมอ
โอ้ดีดีดี
เอาไอติมกี่แท่งคะแม่หมอ
โอ้สบายโอ้ผ่อนคลายมาก อืม โอ้ยหมอนวดฝึกมากับป้าอ๋อยแน่เลย
โอ้โห ทุบเป็นด้วย สุดยอดมากเลย้เนี่ย
โอ สบายสบาย โอ้ยดีดีดี
โอ้ย
โอ้ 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 หลับเลยนะนวดแบบเนี้ย
<laughs> ลุงเคิมแล้วลุงจะหลับแหละ หมอนวดนวดดีมากเลย
สบายมากเลย
ฮะ หมอไม้ตั้งหากล่ะ
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อเหรอ
หนูแค่น้องไม้
เออหนูแค่น้องไม้โอเคค่ะ
อืม อืมอืม
โอ้ยกันยองยองยังไงเปล่า
อืม อืม
โอ้น้องไม้นวดดีมากเลยเนี่ย โอ้ยหมอนวดตีลังกาไปแล้ว <laughs>